สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้เทศกาลปีใหม่ เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะ วันนี้เนี่ยผมมีไฟตัวใหม่มานำเสนอนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟ three in one นะครับ เป็น three in one มีอะไรบ้างก็จะมีไฟนะครับที่ให้แสงสว่าง มีไฟปาร์ตี้ด้วยนะครับ เป็นแบบ ไฟปาร์ตี้อย่างนี้ แล้วก็มีลำโพงด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นขั้วเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวก่อน นำเสนอเดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนนะครับ จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟแบบปกติได้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นขั้วเกลียวนะครับ เป็นขั้วเกลียวอย่างนี้ ไปถึงก็เอาไปหมุนใส่กับขั้วเกลียวที่บ้านเราได้เลยนะครับ ธรรมดาใช้ได้เลยนะครับ ที่บอกไปนะตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่น three in one ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟหมุนข้างในนะครับ เป็นไฟปาร์ตี้นะครับ เป็นแบบไฟดิสโก้ แล้วก็ขอบเนี่ยนะครับจะเป็นไฟที่เปลี่ยนสีได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้เป็นไฟบ้านธรรมดาก็ได้ คือเป็นแบบไฟแสงสีขาวก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้สองอันนี้จะเป็นลำโพง ลำโพงเสียงดีมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ เวลาเราเราใช้ขั้วธรรมดาแบบที่ผมใช้ก็ได้ นี่เป็นขั้วเกลียวนะครับ นี่ผมใช้แบบหนีบ ถ้าเพื่อนๆมีแบบขั้วห้อยก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเป็นดาวไลท์ในหลุมนะครับ กลัวว่ามันจะใส่ไม่เข้า เราก็สามารถเอาตัวนี้นะไปต่อเข้าไปในดาวไลท์ใช่ไหมครับ แล้วก็เอานี่หมุนเข้าไปกับตัวหลอดก็ได้นะครับ เหมาะมากนะครับ เวลาเราเปิดไฟเนี่ยปุ๊บเนี่ย นี่ครับ มันก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ เหมือนกับไฟในห้องเราทั่วไปนะ แต่ว่าที่เขาให้มาคือเขาให้รีโมทมาด้วยนะครับ รีโมทนี่ครับสามารถ ปิดเปิดไฟได้นะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มันจะมี หลายจังหวะมากนะครับ ตัวนี้เนี่ย ให้เราเลือกได้หลายสีนะครับ แต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือมันจะมีโหมดอย่างนี้ครับ โหมดแบบเล่นสี สีที่ให้มานี่สวยมากนะครับ มันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง โหมดหนึ่ง โหมดสอง โหมดสาม โหมดสี่ เดี๋ยวกดให้ดูเล่นๆนะครับ นี่ จริงๆอย่างสีสีที่เห็น ตรงหน้าจอเนี่ย ไม่สดเท่ากับที่เห็นด้วยตา จริงๆสีสวยกว่านี้เยอะนะ นี่ขนาดเห็นหน้าจอผมว่าก็สวยแล้วนะ เห็นไหมครับ นี่คือโหมดหนึ่งนะครับ ลองดูโหมดสองไหมครับ ว่า วิ่งยังไง นี่โหมดสองนะครับ นี่เห็นไหมครับ จังหวะเขาเยอะมากนะครับ ตรงกลางเปิดยังไง ตรงกลางเปิดตรงนี้นะครับ กดตัว เอ็ม นะครับ นี่พอกดตัว เอ็ม ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นไฟแบบไฟปาร์ตี้ ไฟดิสโก้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่ ให้ดูใกล้ๆว่ามันเป็นไฟยังไง เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นไฟอย่างเงี้ยครับ ไฟดิสโก้นะครับ ปึ๊บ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  สวยงามมากนะครับ อันเนี้ย เดี๋ยวให้ดูกันยาวๆ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย เพราะว่ามันมีหลายโหมด <laughs> ต้อง ต้องบอกให้หมดนะครับ อันนี้โหมดที่อะไรแล้ว เมื่อกี้โหมดสามใช่ไหม อ่ะ โอ้นี้โหมดสาม นี่โหมดสาม โหมดสามก็สวยนะครับ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะครับ โหมดสี่ นี่ นะครับ เยอะมาก อันนี้โหมดที่อะไร โหมดที่ห้าหรอ นี่โหมดที่ห้านะครับ นี่ค่อยๆวิ่ง ดูดิ วิ่งให้เต็มอ่ะ มันค่อยๆวิ่งให้เต็มวง ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีอื่น สีอื่นไปเรื่อยๆ ชิลมากเลยอ่ะ อันนี้คือแบบเหมาะมากนะครับ กับแบบ เอ่อ ไว้ในห้องคาราโอเกะของเรา ห้องนอนของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลา แม่เข้ามาคิดว่าเราเล่นอยู่เราก็รีบเปิดสีขาวเลย <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเวลาแม่ไปแล้ว ค่อยเปิด <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ มันมีรีโมทเหมาะมากนะครับ อันนี้โหมดที่อะไรแล้ว นี่โหมดที่หกใช่ไหม มีหกโหมดนะ แล้วก็ตรงนี้ยังเล่น เล่น เล่นแสงได้เยอะครับ ตรงนี้เล่นไฟได้อีก นี่ค่อยๆเฟดไปเรื่อย นี่ชิลมาก ผมชอบ ค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนสีไปทีละสี ทีละสี มี อาร์ จี บี เดี๋ยวเพื่อนๆสั่งไปแล้วก็ลองเอาไปเล่นกันนะครับ กด M ซะหน่อยหนึ่ง ทีนี้ เมื่อกี้บอกว่ามีลำโพงด้วยนะครับ ต่อยังไง ตัวนี้เนี่ยต่อเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ลำโพงบลูทูธเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปที่โทรศัพท์ มือถือของเรานะครับ เราเข้าไปที่ setting แล้วก็ไปหาบลูทูธธรรมดาเลยครับ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะ เดี๋ยวผม เอาออกก่อน จะได้ เลิกเชื่อมต่อ ลบอุปกรณ์นี้ไปเลยอะ แล้วเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ อุปกรณ์ของเขานะครับ มีชื่อว่า หาอยู่แป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่นะครับ X C B T นะครับ แล้วก็กด กดเชื่อมต่อกดเข้าไปเลยครับ กดเชื่อมต่อ ปึ๊บ นี่ กดเรียบร้อยนะครับ กดเชื่อมต่อแล้ว เราก็ไปที่เพลงของเราจะใน Music หรือว่า อ่ะ เปิดในบุ ใน YouTube ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลอง ลองสักเพลงหนึ่ง ลองสักเพลงหนึ่ง เอาเพลงอะไรดี ช่วงนี้ใกล้ คริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวเอาเพลงคริสต์มาส เป็นเวลาดีกว่า คริสต์มาสเป็นเวลา เพื่อนๆเคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ เพลงนี้เพราะมากนะครับ อ่ะ ลองคริสต์มาสเป็นเวลา เปิดเข้าไปเลย นี่ ไฟหมุนตัวนี้นะครับ มันจะหมุนไปตามจังหวะด้วยนะครับ จังหวะเพลง ปรับเสียงตรงนี้ได้แล้ว เสียงจะสังเกตว่าลำโพงดีมากนะครับ แต่ว่าลำโพงเขาไม่ได้ดังมากนะ แต่ว่าลำโพงเขาไม่แตกแล้วเสียงดีอ่ะ คือแบบเอาไว้แบบฟังชิลๆในห้องนะครับ เหมาะเลย นี่ เสียงเพราะนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ใต้ description เนี่ยผมจะบอกราคาของหลอดตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะให้ช้อยพวกขั้วด้วยครับ เผื่อเพื่อนๆยังไม่มีขั้วไปใช้นะ ตัวนี้เขาเรียกขั้วแบบหนีบได้นะครับ อันนี้เป็นขั้วต่อ ขั้วต่อไว้ใช้ในดาวไลท์ ดาวไลท์ที่มันเป็นแบบไฟหลุมอะที่ในห้องเราอะนะครับ เราก็ถอดหลอดเก่าออกไปเลย แล้วเราก็เอานี้หมุนเข้าไปก่อน เพราะว่าไอเนี่ยหลอดมันใหญ่ มันไม่สามารถเข้าไปในหลุมได้ครับ เราก็ เอาอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ไปต่อ แล้วเราก็ใส่เข้าไปในดาวไลท์ ก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง ซื้อขั้วเพิ่ม หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ สั่งขั้วเป็นแบบไฟห้อยขั้วห้อยก็มีนะครับขั้วห้อยอย่างนี้ก็ได้นะเห็นไหมครับขั้วอย่างเงี้ยก็มีปลั๊กอยู่แล้วก็ไปเสียบแล้วก็ไปห้อยได้เลยนะครับ ก็จะมีแบบสำเร็จรูปนะครับ มีแบบสามเมตรห้าเมตรสิบเมตรมีนะครับ ประหยัดไฟด้วยครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ มีรีโมทมาให้นะครับ รีโมทนี่ก็ใช้ถ่าน สาม เอ ธรรมดาทั่วไปนะครับ แสงดีมาก แสงดีมากนะ เดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่ ดูครับ ทั่วเลยครับ ทั้งบ้านเลยครับ <laughs> ทูเลอร์แม่เป็นไงครับลำโพงสองตัว เสียงใช้ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดู อันนี้ปุ่มอะไรเนี่ย เนี่ยปุ่มปิดเปิดเสียงได้ด้วยเห็นไหมครับ สามารถหยุดเสียงได้ แล้วก็ไปข้างหน้าอะไรก็ได้ อ๋อ สามารถควบคุม ควบคุมระบบเสียงได้ด้วยนะครับ ตัวเนี้ย เล่นเอาเลยครับเพื่อนๆครับ ต้องการโหมดไหนเอาไปเล่นที่บ้านเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ราคาไม่แพงนะครับ ประหยัดไฟด้วย แถมยังสามารถ ถ้าเราไม่ต้องการให้เป็นไฟนี้ก็เปิดเป็นแสงสีขาวธรรมดาได้นะครับ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ เปิดเป็นสีขาวเห็นไหมครับ ลำโพงก็ยังวิ่งอยู่นะครับ ปิดไฟ เราก็ยังสามารถเล่นเพลงได้อยู่เห็นไหมครับ คือกลางวันเราอยากจะเราอยากจะฟังแต่เพลง เราก็สามารถเปิดเพลงฟังชิลๆ หรือว่าใครอยากจะเอาไปไว้ในแบบห้องน้ำอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โห ชิลมากอาบน้ำไป เปิดเพลงไป มีไฟหมุนเล่นๆนะครับ ชิลมากเลยใครแบบช่วงปีใหม่นี้นะครับ เอาไว้ฟังในบ้านฟังในครอบครัวนะครับทำให้เพิ่มบรรยากาศ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชม สวัสดีครับ